วิสทีเรียของอเมริกาค่ะ ช่อสั้นค่ะ ดอกเขาดกมากค่ะเนี่ย ดอกเต็มเลยนะคะ ปีนี้บานทั้งสองหนละ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะ ช่อสั้น แต่ดอกดกมาก นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ดอกดกมาก วิสทีเรียที่บ้านป้าน้องนะคะ สวนดอกไม้บ้านป้าน้อง มีดอกทั้งปีเลยนะคะ ป้าน้องจัดสวนญี่ปุ่นเก่ง แล้วก็ ทำอาหาร ทำได้หลายอย่างค่ะ อยากรู้อะไรถามป้าน้องมานะคะ ตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องค่ะ เห็นไหมคะ นี่ดอกวิสทีเรียอเมริกาค่ะ ของอเมริกาค่ะ ช่อเขาจะสั้นๆ ดกมาก หอมนิดหน่อย แต่ระวังนะคะ โดนยางโดนอะไรค่ะ อย่าไปเข้าปาก